สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน หรือว่าจะเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนากันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาววาสนากะมีผู้สาวคนหนึ่งเนาะ มาซื้อเครื่องฮ้านสาวาสเนาะพี่น้อง สาวาสก็สิได้ถ่ายทำเพิ่นเลยว่าเป็นได้ เปิดใจเป็นได้ มีคนมาคุยอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปสอบถามนำกันเลย เพิ่นมาซื้อเครื่องฮ้านสาวาสพอดีพี่น้อง สาวาสก็บ่ได้ไปหาเพิ่นดอก เพิ่นมาซื้อเครื่อง แล้วสาวาสก็สิได้สอบถามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดี สาวนวลจันทร์อีกเนาะพี่น้องเนาะ สาวนวลจันทร์มาซื้อหยังมื้อนี้นะ
ซื้อเครื่องใช้แล้ว
ซื้อเครื่องใช้เนาะ แต่สาวาสก็ได้ถามเลยเนาะ เพราะว่าเป็นแนวใด อันค่ะ มีผู้บ่าวมาลมอยู่บ่
บ่ สิมีไผมาลม
ย่าดอกที่ว่าอันให้คุยกับอ้ายนั่นก็บ่ได้คุยกันแล้วเนาะ
แล้วเพิ่นบ่ติดต่อมาเลย
ตอนนี้ก็โสดเป็นบ่เดี๋ยวนี้นะ โสด 100% เดี๋ยวนี้นะ
คือเก่าแหละ
อันสมมุติว่าวันหนุ่มมาลมก็สิลมอีกอยู่เนาะ เพราะว่าเฮายังโสดเนาะ
ลมอยู่ ก็คุยไปเรื่อยๆ หั้นแหละ
โดย
ก็มีคนคุย
เด้อพี่น้องเด้อ FC ทั้งหลายก็อยากลมก็ลมได้ แต่สาวนวลเพิ่นก็ยังเปิดใจอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายังบ่มีคนมาคุยนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีคนลมนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ยังเปิดใจรับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนั้นกะอ้ายเพิ่นก็ยังอันบ่เข้าใจกัน กะอย่าลมกันไปเนาะน้องเนาะสาวนวล
แม่น
เพราะว่าเฮากะหาคนที่เข้าใจกันเนาะ
หาคนเข้าใจกันนะ
แล้วกะมื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่
ยังบ่ได้เกี่ยวเลย ข้าวบ่เฮิงแล้วก็ได้เกี่ยวเลย มันข้าวสุกหมดเลย
ข้าวเริ่มสุกเลยเนาะ หาหนุ่มๆ มาเกี่ยวข้าวซอยพอดีแหละ เพราะว่าคำมักในสเปคสาวาสยังบ่ทันได้ถามตะกี้เนาะ สมมุติว่ามักสเปคผู้บ่าวในคนลาว คนไทย คนต่างประเทศ
คนไหนได้เบิดนะ ขอแต่ว่าเพิ่นมักฮักเฮาเท่าที่สาเนาะ ขอแต่เพิ่นซื่อสัตย์กับเฮาสิ
มักจริงจังเนาะย่าเนาะ แม่น เอาความซื่อสัตย์จริงจังเนาะ แล้วกะสาวนวลกะคบไล่เบิดเนาะพี่น้อง สาวนวลอยากได้แต่อายุเท่าไรขึ้นไป
40 ขึ้นไปปะ
40 ขึ้นไปบ่
เอ้ย
สมมติว่า 30 ขึ้นไปได้สะ
ธรรมดาอยู่ ก็ทำกับเฮาอะ เฮาได้สิบ่เป็นหยัง
30 35 ขึ้นไปซะสาวนวลเนาะ
โดย
ก็เป็นอ้ายเฮาอยู่หน่อยหนึงเนาะ
ได้หน่อยหนึง
ก็ได้อยู่
ก็ 30 45 เพราะว่าสาวนวลก็เพิ่นอยากมีเป็นแบบผู้ใหญ่กว่าหน่อยหนึงเนาะ เพราะว่าก็ได้มาดูแลครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวนวลก็ยังเปิดใจเต็มร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักสาวหุ่นใหญ่หุ่นอยากใหญ่อวบหน่อยหนึงเนาะพี่น้องนะ เพิ่นก็สนใจจองได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวนวลจันทร์ยังว่าง หัวใจยังว่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาจุยมาลมได้เลย ขึ้นก็มีพร้อมเบอร์พร้อมแจกพร้อมหยัง เพราะว่าทางไผอยากได้ก็โทรเนาะพี่น้องเนาะ โทรกับสาวาสก่อน เพราะว่าสาวนวลบ่ได้เอาโทรศัพท์มาแม่นบ่มื้อนี้
บ่ได้เอามามื้อนี้
ขึ้นมาซื้อเครื่องเฮือนสาวาสเนาะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องอยากได้ก็โทรเด้อพี่น้องเด้อ โทรหาสาวาสเลย สาวาสแจกให้เลยเบอร์นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวนวลเพิ่นก็เปิดใจแบบฮับคุยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็แต่ 35 หา 60-70 ก็ได้เนาะสาวนวลเนาะ คะแนนมัก คะแนนใจดีเนาะ
แม่น
คะแนนว่า
คะแนนคุยกัน
เข้าใจ
เข้าใจกันนะ มีหยังก็ปรึกษากัน
แม่น แล้วก็เว้าให้เกียรติกันเนาะสาวนวลเนาะ แม่น ค่ะ คนลางคนโทรมาก็เว้าบ่ให้เกียรติแม่นบ่สาวนวล
มาก็เว้าบ่ให้เกียรติเฮานะ
แม่นอยู่ เฮาก็แม่นคนคือกันเนาะสาวนวล
คนคือกันได้
ถึงเฮาสิเป็นผ่านมือสองมือสองก็อย่าเนาะสาวนวล แม่น เฮาก็บ่สมควรที่ต้องเว้าดูถูกกันแบบนั้นเนาะ บางคนโทรมาก็เว้าพี่น้องเอ้ย
ว่าเฮาว่าเฮาเป็นมือสองมือสองหรือซั่นจังซี่ โอ้ย แต่เบิ่งสารรูปเจ้าของแน่
เพิ่นเว้าซั่นเนาะพี่น้อง บางคนก็บ่ให้เว้าแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องให้เกียรติ
เพราะว่าให้เกียรติกัน ถ้าอยากร่วมกัน ถ้าบ่มักบ่ฮักก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสาวนวลเนาะ
แม่น
บ่ให้เว้าแนวนั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็เป็นคนคือกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
สิแบบถ้าฮักแพงกันหรือว่าสิแต่งหรือบ่แต่ง เขาลองแบบใดก็คะแนนว่าเข้าใจกันเนาะสาวนวล แม่น ก็เว้ากันได้เรื่องนั้นพี่น้องเอ้ย บ่ให้เว้าให้ บ่ให้เกียรติกันแบบนั้น มันบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ
ขนาดเขาเป็นลูกผู้ชายเขายังให้เกียรติผู้หญิงนะว่าที่สา
โดย เพิ่นก็ยัง
นี่ท่านได้เอา
ว่างเนาะพี่น้อง ยังเปิดใจอยู่ เพราะว่าคนมาลมขึ้นก็ยังบ่ได้ถืกใจขึ้น เพราะว่าขึ้นก็เว้าบ่คือขึ้นเว้าและเว้าบ่ให้เกียรติขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เกียรตินะ
สาวนวลบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อยู่เฮือนได้ซื้อติ
บ้านที่เขาจ้างมื้ออื่น
เกี่ยวข้าวจ้างเฮือนไผนาไผเด้เนาะ
ผู้น้อย
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเหมาว่ะ
เหมาเป็นไฮ่เด้อ แบบใด
เหมาเป็นไฮ่เด้
แบบใดได้ไฮ่หนึ่งเท่าไหร่เด้เนาะ
จักเขาว่ามันมีสองงานสามงานสิแหละว่าเพิ่นว่าให้ล้านหนึ่งสิแหละ
สิไปจักคนบัด
หกเจ็ดคนพอแล้วเออ
ปันกันเนาะ
แบ่งกัน หารกันนะ
โดย เพิ่นก็หาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินสิแหละ ถ้าวันนอกวันนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อ ผมคือบ่ได้ไปเกี่ยวกับจ้าง เพิ่นก็ไปขุดจิดอบ่ลางเทื่อก็
เออ ขุดจิดออยู่จักมื้อวะ
จิดอก็คือสิหลายแล้วสาวนวล เพราะว่ามันแดดแหละเนาะ
แม่น ยังหลายอยู่ช่วงนี้
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อหรอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หมั่นทำมาหากินอยู่ เพราะว่าก็อยากได้คู่สร้างคู่สาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น เฮือนซานเพิ่นก็พอตั้งแต่เสาไว้ เพิ่นก็อยากมีคู่ครองมาสร้างมาสาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเพิ่นก็เอาเบิดพี่น้อง เพราะว่าคะแนนมาจริงใจแล้วก็ฮักจริงหวังแต่งเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ให้มาหลอกมาลวง เพราะคนมีเมียเฮาก็บ่เอาอีกเนาะสาวนวล
บ่ คนเมียก็บ่อีก ยันเมียเขาล่าหัว
เอาคนโสดเนาะพี่น้อง ประเทศลาวเพิ่นก็เอา เพราะเพิ่นอยากได้คนคู่สร้างคู่สาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากมีคนมาสร้างมาสาซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อายุส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง อายุเท่าไหร่แล้วสาวนวล
30 เนี่ย
อายุ 30 ปีเนาะพี่น้องเนาะ สาวนวลกะ ลูกชายเพิ่นก็มีลูกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นแหละ เพิ่นก็อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ เฮือนซานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้ว อันมาซื้อนี่กะสาวาสกะถ่ายเลย <laughs> สาวาสบ่เห็นเนาะ โอกาสเวลาลงไปหาเพิ่นลางเทื่อก็บ่พ้อเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย บางทีเพิ่นก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างแน่ บางทีเพิ่นกะไปขุดจิหล่อแน่ เพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่บ้านในเฮือนดอกพี่น้องเอ้ย สาวนวลก็ได้ คำผู้ว่าอยากได้เบอร์โทรเพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้เอามาเนาะ
แม่น
เพราะว่าโทรมาหาทางสาวาสก่อนก็ได้ เดี๋ยวสาวาสสิเอาให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวาสก็มีเบอร์มีเฟซเพิ่นเนาะ ก็ให้พี่น้องได้ เพราะว่าเพิ่นก็สนใจคนมาสร้างมาสาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักคนจริงใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่จริงใจ ก็ลมถืกคอถืกหยังกันก็ไปกันได้พี่น้อง
แต่ว่ามาโทรเป็นพี่น้องก็ได้ แต่ขอแต่ว่าให้เกียรตินะเนาะ บ่ให้เว้าซั่นซี่นะ
โดย บ่ให้เว้าแบบเฮาเป็นมือสองมือสองแบบนี้เนาะ แม่น แสดงว่าเพิ่นฮับเฮาบ่ได้เด้ สาวนวลเด้แบบนั้นนะ
เสียความรู้สึกคือกัน เฮาก็อ้ายนุ่งมาเว้าซี่เนาะ
โดย อ้ายนุ่งมาเว้าแบบเฮานั่นนี่เนาะ ถ้าบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะ บ่ลมเนาะ
บ่ลม
กะมักกะลม บ่มักกะบ่ลม กะแต่ว่าเว้าให้เกียรติกันแหน่น้อยนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะ
บางคนก็โทรมาก็เว้าบ่ให้เกียรติเฮานะ
โดย
บ่ให้เกียรติผู้หญิงผู้หญิงแบบ จักสิว่าจังได๋ จักคำเว้านี่ก็ได้
โดย ตอนนี้โสดบ่ได้มีไผลมเลยเนาะ 100% ก็เหงาอยู่บ่สาวนวล
ก็ปกติก็ธรรมดา
ก็เคยอยู่เลยเนาะ
เคยอยู่ไปแล้วก็บ่ได้เหงา เพราะว่ายังมีคู่มีคิงอะนะ สร้างสาช่วยกันซี้นะ
เฮาก็อายุส่ำนี้แหละเนาะ
แม่น
ก็อยากได้คนมาครอบครองดูแล
ก็บ่แม่นว่าสิเหงา อยากได้ลูกได้ผัวดอกฮะ อยากได้คนมาสร้างสาได้ช่วยกันจังซี่นะ
คันมีคันมักฮักกันก็เอาเนาะ
แม่น
คันบ่มักก็เป็นพี่เป็นน้องกัน สาวนวลกับมันก็เราก็หาเงินเกี่ยวข้าวเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวนวลก็นั่นแต่เพิ่นก็ยังสู้ชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ย อันมาเล่นเฮือนสาวาสกะสาวาสสิเอากะแล่มให้กินพี่น้องเอ้ย ให้สาวนวลกินกะแล่มให้เพิ่นได้ชื่นใจ เอาสาวนวลกินกะแล่มเอา
ใจได้
กินกะแล่มมาแล้วมาเล่นนำสาวาสกันเนาะ สาวาสกะมีเนอะ
กินกะแล่มก่อนเนาะ
<laughs> เกี่ยวข้าวกะใกล้สิได้เกี่ยวได้ เหลืองบ่ได้เจ้าบ่สาวนวล
โอ้ย เหลืองบ่ได้
สาวาสกะสิได้เกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องผู้เดียว
เบิดท่งแล้วนะมื้อนี้
เบิดท่งเลยเนาะ
แม่น
กินข้าวเว็นกับหยังเว็นนี่
จุกจิก กินข้าวแกงหน่อไม้เว็นนี่
ไผไปหา
กินแกงหน่อไม้ถุงเฮา เวลาเฮาหาตะกี้เด้ เฮานึ่งไว้
หน่อไม้ถุงขึ้นนึ่งไว้เนาะ ขึ้นไปหาหน่อไม้ไร่ตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่น ขึ้นไปหาหน่อไม้ไร่แล้วขึ้นกะเฮ็ดถุงไว้พี่น้องเอ้ย บัดอยากแกงกะแกงกินหน่อไม้ถุงเนาะสาวนวล
แม่น
ขึ้นกะว่าคนดุคนหมั่นอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นขึ้นกะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างแล้วนี่มื้ออื่นนี่
รับจ้างแล้วมื้ออื่นนะ
อยู่อีกแล้วบ่ได้สัมภาษณ์กันดอกพี่น้องเอ้ย คำว่าสาวาสบ่สัมภาษณ์มื้อนี้กะ เพราะว่าสาวนวลขึ้นสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง คนกะหุ่นขึ้นสิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ตั้งเทื่อก็ถืกใจผู้บ่าวหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ฮับไล่ไปเบิดแต่อายุอัน 35 ปีขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ฮับได้ก็ลมได้
ได้อยู่
เพราะว่าสาวนวลกะ เพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยากได้คนมาสร้างมาสาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยากได้คนจริงใจอะไรพี่น้องเอ้ย
เฮือนก็ยังบ่ได้ติ
เพิ่นก็สร้างเฮือนไว้แต่เดือแต่เสาแก่แด้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีคนสร้างคนสาต่อไปเนาะสาวนวล
แม่น
จักสิเอาเงินใส่มาเฮ็ดหลังคาเฮือนก็เบิดมันหลายเนาะสาวนวลเนาะ
หลาย
คำหาซอยกันก็คือสิได้อยู่พี่น้องเอ้ย คำมาสร้างมาสาซอยกันกะ เพิ่นก็บ่ได้แม่นคนว่าขี้อันนั้นปานใด เพิ่นก็คนดุคนหมั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็สิร่ำลากันพุทธนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวาสก็ย้านว่าสาวนวลขึ้นพาวเมือเฮือนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ขึ้นพาวเมือจักกันขึ้นซื้อเครื่องแล้วก็น้ำแข็งขึ้นสิละลายบ่ได้สาวาสสัมภาษณ์กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิกราบลาและสบายดีสาวนวล สบายดี สบายดี ให้ขึ้นจื่อเนื้อคู่ โอเคเนาะพี่น้อง กะสาวนวลกะขึ้นกะเมือได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวาสกะสิได้ร่ำลาเนาะพี่น้องเนาะ กะให้พี่น้อง FC สาวาสทั้งหลายกะให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเด้อที่ติดตามให้สาวาส และกะที่เบิ่งสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพี่นำน้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ กะสาวาสก็สิได้ร่ำลาแหละพี่น้องเอ้ย กะสาวาสกะสิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ